สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกแล้วนะคะ ช่องพังอันดาพายนพเก้านะคะ วันนี้น้องอันดาก็ดูสีหน้านะคะ จะวาดรูปนะคะ ดูทำหน้าทำตานะคะ หนูขี้เกียจแล้วแม่ ดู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 นางทำค่ะ นี่นะคะ ก็เหมือนเด็กนะคะ เวลาจะได้เรียนหนังสือหรือคุณแม่ให้ทำการบ้านก็จะค่อนข้างจะ
เอา
สีหน้าก็จะไม่ค่อยพอใจนะคะ ดูดูนางทำค่ะ นี่นะคะ ก่อนจะวาดรูปนะคะ หนูขี้เกียจนะคะเนี่ย
ดาอันดา
ดาวสวัสดีสวยก่อน
ดีค่ะเร็ว
ค่าก่อน
ดีค่ะดิ ดีค่ะ
ดูดูดูนะคะ
สวัสดีค่ะเร็ว หนูจะวาดรูป
ดู นางขี้เกียจนะคะ ดูสีหน้านะคะ
ดูบ่
ดูสีหน้าเด็กจะได้เรียน
เกินแล้ว
นี่นะคะ
เอา
นางเหมือนจะไม่พอใจนะคะ เหมือนจะขี้เกียจนะคะ
น้ำไม่อาบนะครับ
ดีเนาะ
น้ำยังไม่อาบนะคะ รออาบตอนเที่ยงเนาะ อากาศค่อนข้างจะเย็นนะคะ
มา
นี่นะคะ
แอะว่าแบบนี้
นี่นะคะ สีหน้ากำลังจะได้เรียนนะคะ กำลังจับปากกา ดูสีหน้านางนะคะ อันดาหวัดดีสวยก่อน อันดาแน่
ดีเนาะเปิดแล้ว
นี่นะคะ
เออไปสู้ก่อน
ดูนางจะวาดอะไรนะคะวันนี้ เด็กหญิงอันดา
เออเกิดดี สู้สู้
มันตรงไปเฮ้ย
สู้
นี่นะคะ
สู้สู้
มาลุ้นกันนะคะ ว่านางจะวาดอะไรนะคะ ผลงานจะออกมาดี
ก็บอกกันรอ
กว่าเดิมหรือจะยังไงนะคะ
เดี๋ยวดี
น้องอันดาเนี่ย
สู้สู้ โอ้ย โอ้ย เอาเออ โอ้ย
นี่นะคะ เรามาลุ้นผลงานของนาง
เออ
นะคะ ว่าจะออกมาเป็นต้นยูคาหรือจะออกมาเป็นต้นยางนะคะเนี่ย
เดี๋ยวนะ ตั้งใจที่ก็สู้สู้ก่อน
บรรยากาศรอบๆก็มีต้นยูคากับต้นยางนะคะ ว่าน้องอันดาจะวาดต้นยางหรือต้นยูคานะคะ
สู้
นี่ค่ะ
เออบน
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ ไม่รู้จะเป็นต้นอะไรนะคะ
เออเรื่องใหญ่ อันเป็นกระด้างสี
นี่ดูน้อง
มาเตือนได้ไหม
นี่นะคะ
สูงมาสูง
เป็นรูปร่างอะไรก็ไม่รู้นะคะ เด็กหญิงอันดา นี่นะคะ
ต้นหญ้าครับเป็นต้นหญ้า
เป็นต้นสับปะรดละมั่งเนี่ย
สูง เรื่อย
นี่นะคะ ภาพวาดของน้องคุณแม่ก็จะเอาไป ไปประมูลนะคะ ในช่อง ไลฟ์สดเด็กชายบุญรอดนะคะ วันวันเสาร์นี้นะคะ
มาเลยน้อง
เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ช่วยเหลือช้างตกงานนะคะ ช่องเด็กชายบุญรอดค่ะ
สูงบน สูงโอ้ยโอ้ย
นี่นะคะแม่แม่ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจภาพวาดของน้องนะคะ
โอ้ยทำลงโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำลง
นี่รอดู
โอ้ยเอออายุอ่ะ
วันไลฟ์สดนะคะ ช่องเด็กชายบุญรอด
เออ เออ
ก็จะมีช้างไปรวมตัวกันนับ
เฮ้ย
ยี่สิบหก เชือกนะคะ
มาดูบน
ช้างก็จะเยอะมากค่ะ ช่วยเหลือช้างตกงาน ช่องเด็กชายบุญรอดก็จะมีภาพวาดของน้องอันดาด้วยนะคะ แม่ๆท่านไหนสนใจ
สูง สูงสูงสูง
ภาพวาดของน้องนะคะ
สูง สูงสูงสูงเออ
อาจจะไม่สวยเหมือนมืออาชีพนะคะ แต่น้องก็ตั้งใจทำนะคะ นี่นะคะ ดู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 นางทำดู หนูไม่เรียนละ
มาละมาเป็นอะไรมุมนะ
ดูดู
ดูความขี้เกียจของนาง
ดูความขี้เกียจนะคะ ก็เหมือนเด็กนะคะ ก็จะค่อนข้างจะงงแงนะคะ
มาละ มาละมา
บางทีเราตอนเด็กเราก็ยังไม่อยากไปโรงเรียนนะคะ
มา
เพราะว่า ไม่อยากอยู่ใน ใต้บังคับบัญชาของคุณครูเนาะ
สูบน
อยากเป็นอิสระ
ก็ทำครับ
ไปโรงเรียนก็จะโดนดุนะคะ
เพื่อไม่ได้ไรห้อยไม่ถูก
ใส่ใจมันเลย
เออไรห้อยติดไรลาครับสูบน สูง สูงสูงสูง โอ้ย
นี่นะคะ นางก็
สูง สูง เออ
ไอ้พวกใหญ่ใหญ่ลากไหม โคตรชื่อแล้วก็มองคุยเอง
สูงสูง สูงสูงสูง
นี่นะคะมาลุ้นกันนะคะ
สูงสูง
จะเป็นรูปอะไร
สูงมวยมวยสูง
อันดา สงสัยจะเป็นต้นหญ้านะคะ ที่นางกินทุกวัน
เออ เดี๋ยวนะเอา
เพราะว่าเพิ่งหัดเนาะ ภาพวาดก็อาจจะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่นางก็ตั้งใจนะคะ
สูงสูง สูงสูงสูง โอ้ย คือบอลเลย
นี่นะจะออกเป็นภาพอะไรนะคะ
มาพี่มา
เริ่ม
มาเบเรามา
เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ เนี่ย
เฮ้ยลังตัว
เป็นดอกอะไรเนาะ
กุหลาบแดงค่ะ
<laughs> อันนั้น
ลูกกุหลาบค่ะ
กุหลาบแดงค่ะ
คุณครูบอกว่ากุหลาบนะคะ
ทุกคนกุหลาบไกลพันธุ์ค่ะ เฮ้ย
ดูดูดูสีหน้านางนะคะ
เออเออเออ
ดูดูดู
เออ นั่นเดี๋ยวเราสีนี่
ก็มันเปื้อนกับสีเขียวไง หลับด้วยจ้าเด็กนักเรียนเนี่ย
เออ
นากาวัดหนึ่งหัว
ยิงว่าดื้อ
นี่นะคะ
กินน้ำอะไรไง หอยทางธรรมชาติไหม หอยเลยธรรมชาติเฮ้ยมา ดิกันหลองดิเป๊ะแกอะไรกี้ทุกคน ช้างป่าช้างป่าเฮ้ยลัง นึกเก้าช้างป่าเฮ้ย สู้สู้ ไอ้ตั้งใจว่านึกรอไอ้สูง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  สูงโอ้ยโอ้ยเออเออเออ
เราต้องไปให้เออลากขึ้นเออ
มวย ทุกคน สูง
ดูนะคะผลงานนาง
สูงสูงสูง สูงสูงอีกสูงอีกมวย เออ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  เออนี่แน่บินเลย
ดูนะคะ ความขี้เกียจของนางนะคะ
เอาพี่มาเยอะเยอะมา นี่เลยยังไม่เสร็จเลย เดี๋ยวเสร็จก่อนจะให้พัก วันนี้เร็ว
นี่นะคะ
อยู่ไหนมาไป มาพี่ เอาไปมาชูบด อย่างงอแงสิ
จะเสร็จแล้วเนี่ย จะเสร็จแล้ว
เดี๋ยวคุณแม่ เอฟ ซี ไม่ไม่ชอบเลย สูงสูงสูง สูง
คัตติ้งหรือเปล่าทุก
มวย มวย น่ามาบินแล้วลูกอะไร สูง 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 เออ สูง สูงสูง สูง สูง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  เออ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  เออ เออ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  เออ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  โอ้ยสูงสูง สู ลุงเออ เออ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 โอ้ยเออ โอ้ยเอา
มาลุ้นกันนะคะ
เบื่อ มันนี่มาลาคุณแม่ เอฟ ซี ก่อนมันเลย
เนี่ยเนี่ยนะคะ เสร็จแล้วนะคะภาพวาดของน้องนะคะ
ครับนี่ครับ ผลงานของน้อง
นี่นะคะ จะได้ให้นางไปพักผ่อนนะคะ
มา ครับเราก็ไม่อยากบังคับเขา
ดูให้เป็นศิลปะนะครับ
นี่นะคะ
ดูให้เป็นศิลปะ
เดี๋ยวมันจะเลอะ ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นครับ
ค่ะ อันดาถอย อันดาหวัดดีก่อน
เฮ้ยนะ
นี่นะคะ จะให้อันดา
มาสวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะเร็ว
สวัสดีค่ะก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะไอ้ดิสวัสดีค่ะเร็ว
ขอบคุณค่ะก่อน
เราตาโตขวาง
เออมา
นี่นะคะ สำหรับคลิปนี
อ่ะสวยแล้ว
้
สวัสดีข้าวอ่อนเลย
เฮ้ยนะมา
ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
มา
เป็นกำลังใจให้ช่องน้องอันดาพายนพเก้าด้วยนะคะ
โอ้ย ครับขอบคุณค่าเร็วสวัสดีค่ะไอ้ดิ
ค่ะก่อน
สวัสดีค่ะไอ้ดิเร็ว เออ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอขอบคุณมากนะคะ
มา
เนี่ยนะคะ ภาพวาดน้องอันดา
มาแล้ว
อย่าลืมไปนะครับอย่าลืมประประมูลนะครับ
นี่นะคะ เพราะว่าจะเอาไปประมูลนะคะ ในช่องไลฟ์สดเด็กชายบุญรอดนะคะ
สวัสดี
แม่ๆท่านไหนสนใจนะคะ นี่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ